เขาว่าวัยรุ่นมักจะชอบทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิด หรือบางคนยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อทำอะไรให้ใครสักคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปันหนัง คลิปนี้เป็นการสปอยซีรีส์เรื่องฮอร์โมนวัยว้าวุ่น อี พี ที่สอง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมความสนุกกันได้เลยเริ่มเรื่องมาที่พวกต้า วินและหมอก วินกับหมอกได้มาช่วยต้าอัดวิดีโอร้องเพลงที่บ้านของต้า แม่ของต้าก็ชวนหมอกกับวินให้มากินข้าวเย็นด้วยกัน แต่ต้าบอกกับเพื่อนๆว่าห้ามตอบตกลง แล้วเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยงเนื้อย่าง พอเบื่อเวลาที่นั่งกินข้าวกับเพื่อนๆ แม่ของต้าชอบพูดเรื่องส่วนสูงของเขา จนต้ารู้สึกอายเพื่อนๆ ตกเย็น วินกับหมอกก็แยกย้ายกันกลับบ้าน ส่วนต้าก็ลงไปกินข้าวเย็น ม้าก็ถามว่าเพื่อนๆไปไหนแล้วล่ะ ต้าก็บอกว่าเพื่อนๆกลับบ้านไปแล้ว เดี๋ยวต้ากินเองระหว่างที่กินข้าวกันอยู่ ตาก็เห็นโฆษณามอไซค์รุ่นใหม่ที่ตาอยากได้มากๆ ตาก็ขอป๊ากับม้าซื้อ แต่ป๊าก็ไม่ยอมให้ ทำให้ตาเดินเซ็งๆขึ้นมาบนห้อง พอตาเปิดดูคลิปที่อัดลง YouTube ไป ด้วยความที่วินฮอตมากในโรงเรียน เลยทำให้ยอดวิวสูงมากกว่าคลิปก่อนๆที่ตาเคยอัดลงไว้คนเดียว มันทำให้ตารู้สึกดีใจมาก เช้าวันต่อมา ตาก็มาทักวินกับหมอกว่าได้ดูคลิปหรือยัง ยอดวิว สองพัน กว่าแล้วนะ แต่วินกับหมอกก็ไม่ได้สนใจอะไร ระหว่างที่ทั้งสามคุยกันอยู่ ก็มีรุ่นน้องที่ชื่อว่าก้อยกับดาว เดินเข้ามาชมวินกับหมอกว่าในคลิปที่ร้องเพลงน่ารักมาก และขอถ่ายรูปด้วย โดยให้ต้าช่วยถ่ายรูปให้ ทำให้ต้ารู้สึก fail fail ที่ไม่มีใครจำเขาได้เลย แต่สักพักก็มีรุ่นพี่ม หก ที่เป็นหัวหน้าวงดนตรีประจำโรงเรียนที่ดังมากๆ เดินเข้าไปชวนต้าให้ไปเป็นนักกีตาร์ของวง เพราะเห็นผลงานจากในคลิปที่ลงไป ต้าที่เห็นแบบนั้นก็รู้สึกดีใจจนทำตัวไม่ถูก ขณะเข้าเรียน ต้าก็เอาแต่ฟังเพลงที่จะต้องไปซ้อมทดสอบตอนเย็นก่อนเข้าวง พอตกเย็นหลังเลิกเรียน ต้าก็ไปที่ห้องซ้อมตามที่นัดไว้ และเขาก็ได้เข้าวงดังของโรงเรียนในที่สุด ตัดภาพมาที่ต้า เขาก็กลับมาซ้อมกีตาร์ต่อที่ห้องเรียนตอนเย็น ไผ่ก็เดินเข้ามาคุยกับต้าเรื่องเพลงที่เขาชอบฟัง คุยกันไปคุยกันมาก็ถูกคอกันเพราะชอบวงเดียวกัน ทำให้ต้าชวนไผ่มาดูดีวีดีคอนเสิร์ตที่บ้านของต้า แต่ก่อนจะเข้ามาในบ้าน ต้าก็ได้บอกกับไผ่ว่าถ้าแม่กูชวนกินข้าวให้ปฏิเสธไปนะ เพราะต้ากลัวว่าแม่จะเล่าเรื่องน่าอายที่ต้าไปยีดกระดูกแต่ก็สูงได้แค่นี้ให้เพื่อนฟัง หลังจากที่ต้ากับไผ่นั่งดูคอนเสิร์ตไปสักพัก แม่ของต้าก็เปิดประตูเข้ามาและชวนไผ่ไปกินข้าวด้วยกัน ไผ่ก็กำลังจะปฏิเสธ แต่แม่ของต้าก็พูดออกมาว่าถ้าไม่กินวันหลังก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ ไผ่ก็เลยยอมตอบตกลงไป ต้าที่เห็นแบบนั้นก็โมโหมาก แต่ก็ยอมลงไปกินข้าวด้วย พอลงมาถึงที่โต๊ะอาหารมันก็เป็นไปตามคาด แม่ก็เล่าเรื่องส่วนสูงของต้าให้ไผ่ฟัง จนต้ารู้สึกอายมาก หลังจากที่ไผ่กลับมาถึงบ้าน เขาก็โดนพ่อดุเรื่องที่กลับบ้านดึก ทำให้ไผ่รู้สึกเซ็งนิดๆที่พ่อของเขาชอบบ่น วันต่อมาในช่วงพักกลางวัน เต้ยก็มารอเพื่อนในกลุ่มอยู่ที่หน้าห้อง เพื่อจะไปกินข้าวที่โรงอาหารกันเหมือนทุกๆวัน แต่พอเพื่อนๆมาถึงกลับบอกเต้ยว่าไม่มีใครบอกหรอ ว่าวันนี้พวกเราจะไปซ้อมเต้นกันทำให้เต้ยต้องไปซื้อข้าวที่โรงอาหารคนเดียว ระหว่างที่ซื้อข้าว เต้ยก็คิดได้ว่าจะขึ้นไปนั่งกินบนห้องเรียน เลยแวะซื้อขนมปังขึ้นไปฝากต้าที่ซ้อมเพลงอยู่บนห้องด้วย ก่อนวันแสดงจริงที่โรงเรียน ต้าและคนในวงก็เดินไปแปะและแจกใบปลิวของวง ทุกคนในวงต่างเป็นที่รู้จักมีคนมาขอถ่ายรูป แต่มีต้าคนเดียวที่ไม่มีใครให้ความสนใจเลยทำให้ต้ามีท่าทีแปลกๆไป ตัดภาพมาตอนเลิกเรียน สไปที่กำลังเดินซื้อของอยู่ในห้าง ก็มีเด็กนักเรียนโรงเรียนอื่นเดินเข้ามาขอไลน์สไปก็กำลังจะกดไลน์ให้ ทันใดนั้นเอง พี่เป๊กแฟนสไปกับพวกไผ่ก็เดินมาพอดีทำให้เด็กหนุ่มคนนี้โดนพวกไผ่ตบเข็มโรงเรียนก่อนจะเดินจากไป ตัดภาพมาที่ต้า เขาก็ซ้อมเพลงอยู่บนห้องเรียนเหมือนเดิมตอนเย็น โดยมีเต้ยคอยยืนเชียร์อยู่ด้วย สักพักแม่เต้ยก็โทรมา ชวนให้มากินขนมรสชาติใหม่หน่อย เต้ยก็เลยชวนต้าไปที่บ้านด้วย และก็ได้คุยกันตามภาษาวัยรุ่น แต่ดูเหมือนว่าต้าจะเริ่มชอบเต้ยเข้าให้แล้วตกดึกต้าก็โทรไปหาเรื่องคุยเล่นกับเต้ย และถามเต้ยว่าเธอเคยอยากทำอะไรเพื่อใครไหมอ่ะ เต้ยก็บอกว่าอยากไปโรงเรียนเพราะแม่ไง เพราะถ้าตัวเองอ่ะคงไม่ไปหรอก ขณะเดียวกันต้าก็เหมือนจะสารภาพอะไรบางอย่าง เรื่องที่ต้าอยากเล่นดนตรีเพราะใคร แต่เต้ยก็พูดสวนมาเรื่องเพลงทำให้ต้าล้มเลิกเรื่องที่จะสารภาพไป และทั้งคู่ก็วางสายแยกย้ายกันไปนอน เช้าวันต่อมาป๊อปที่เป็นเจ้าของรายการ วี อาร์ Source ที่คอยถ่ายทุกเหตุการณ์ในโรงเรียน ก็ได้มาถ่ายนำเสนองานประจำโรงเรียนเปิดโลกกิจกรรม โดยแต่ละบูธก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างกันไป ทั้งบูธชมรมวารสารที่มีขวัญอยู่ ชมรมวงโยที่มีทีกับทูที่เป็นเพื่อนสนิทกันมากๆเหมือนคู่รักกันเลย ตัดภาพมาที่บนห้องเรียน สไปก็กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกับรุ่นน้อง แต่รุ่นน้องดันไม่มีถุงทำให้อดกินสไปเพราะฉายาของเธอคืออยากกินสไปต้องใส่ถุง หลังจากที่สไปเดินออกมาจากห้องก็ได้มาเจอกับขวัญและดาว ซึ่งขวัญเป็นเพื่อนเก่าของสไปที่เคยสนิทกันมากๆ จากนั้นรุ่นน้องผู้ชายก็เดินตามออกมาโดยเสื้อผ้าที่ยังใส่ไม่เสร็จ ขวัญที่เห็นแบบนั้นก็รับไม่ได้และเดินหนีไป ขวัญก็ได้พูดกับดาวว่าเรื่องนี้อย่าไปบอกใครล่ะ ตัดภาพมาที่ต้าที่รอขึ้นเวทีร้องเพลง ก็ได้ให้เต้ยช่วยถ่ายรูปให้ ระหว่างที่ทั้งสองยืนคุยกันอยู่ ก็มีคนใส่ชุดมาสคอตเป็นช้าง มาแอบถ่ายรูปของพวกเขาทั้งสองคนไว้ หลังจากนั้นพ่อแม่ของต้าก็มาที่โรงเรียนเพื่อมาดูต้าขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรก ต้าก็บอกให้ป๊ากับม้าไปรอที่บ้าน เดี๋ยวเขาจะอัดคลิปไปให้เพราะเขาอาย แต่ป๊ากับม้าก็ไม่ยอมไป แถมไปรอจองที่หน้าเวทีด้วย สักพักเวลาขึ้นเวทีก็มาถึง นักเรียนก็มาดูกันเยอะแยะมากมาย ส่วนต้าก็เล่นเต็มที่มากๆอย่างที่ตั้งใจซ้อมมา เต้ยที่ยืนถ่ายวิดีโอให้ต้าก็ได้ยินนักเรียนหญิงสองคนคุยกันว่าไอ้มือกีตาร์คนใหม่วงนี้ขี้เก๊กมากเลยว่ะทำให้เต้ยก็รู้สึกว่ามันมากไปเหมือนกัน ไม่เหมือนกับตอนที่ตั้งใจซ้อมเวลาจริงจังในห้องเลย เต้ยก็เลยเดินออกมา ตัดภาพมาที่คนที่ใส่ชุดมัดคอช้างสีชมพู นั่นก็คือหมอกนั่นเอง เขาเดินถ่ายรูปคนไปทั่วโรงเรียน และพยายามทำให้ทุกคนสนุกสนาน โดยที่เขาเองอาจจะไม่ได้รู้สึกสนุกจริงๆ ตัดกลับมาที่เต้ย เธอก็ได้บอกกับตาว่าเราไม่ชอบที่เล่นกีตาร์วันนี้เลย ต้าก็เลยบอกว่าแต่เราตั้งใจเล่นเพราะแกเลยนะเว้ย เราชอบแก เต้ยก็เลยตอบกลับไปว่าเมื่อกี้เราพูดเล่นอย่าไปจริงจังเลย เอาเป็นว่าถ้าวันนี้แกตั้งใจเล่นเพราะเราจริงๆ เราผิดหวังอะหลังเลิกเรียน ต้าก็ขึ้นรถกลับบ้านไปกับม้า และได้เปิดวิดีโอที่เต้ยถ่ายให้ ต้าก็ได้ยินเสียงคนที่พูดถึงต้าในคลิปว่าขี้เก๊กมากเลย เล่นอะไรของมันวะ ทำให้ต้าที่ได้ยินแบบนั้นรู้สึกไม่ดีไปด้วย และรู้สึกผิดหวังที่เล่นกีตาร์วันนี้ ม้าที่เห็นต้าเหนื่อยๆก็พยายามชวนคุย และชวนไปหาอะไรกินกันเพื่อฉลองที่ต้าได้ขึ้นคอนเสิร์ตวันนี้ แต่ต้าก็ไม่สนใจ อยู่ๆม้าก็พูดถึงเรื่องส่วนสูงของต้า ว่าถ้าต้าสูงๆกว่านี้นะ เวลาขึ้นบนเวทีจะได้เท่ๆ แล้วก็ยื่นนมให้ต้ากินทำให้ต้าที่ได้ยินแบบนั้นไม่ชอบที่ม้าพูดเรื่องความสูงของเขา ก็เลยตะคอกใส่ม้าว่าทำไมถึงชอบพูดเรื่องส่วนสูง ทำไมป๊ากับม้าไม่สูงเองอะต้าจะได้สูงสูง แล้วเขาก็เปิดประตูลงจากรถไป ม้าที่ได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกผิดที่พูดเรื่องปมด้อยของต้า ต้าที่โมโหมากก็เดินกลับบ้านมาเอง พอกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้เห็นรถมอไซค์ที่เคยขอป๊ากับม้าให้ซื้อให้ ทำให้ต้าที่เห็นรถที่ตัวเองอยากได้มากๆ ก็รู้สึกผิดต่อป๊ากับม้าที่พูดไม่ดีแบบนั้นออกไปแล้ว อี พี ที่สองก็ตัดจบไป เป็นยังไงกันบ้างคะ แล้วทุกคนล่ะ เคยอยากทำอะไรเพื่อใครหรือเปล่า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันในตอนหน้า บ๊ายบาย